ไอ้ที่กว้างๆนี่ไม่เป็นเล่นเลยใช่ไหมหื สองตัวเนี่ย เอาเอาเล่นกัน เอาให้มาเลยนะ อืม นี่ไง พี่สาวกับน้องชายอืม เอาอืมเอาเอา สู้เขาลูกสู้เขาสู้พี่เขา ไม่เชียร์หนูนะสู้เขาสู้ หนูนี่โอ้ดูดิเนี่ยนี่นี่ โอ้ย เอาละเอาละของสี่พี่น้องเล็กกันครับ ระหว่างน้องดำถุงเท้าขาว กับน้องสามสีน้ำหวานแมวหาบ้าน วันไหนจะชนะครับเอาเล่นกันเอา อย่าทำน้องเลยนะ อย่ากัดน้องนะน้ำหวาน เล่นกันมาเป่า เล่นกันมาเป่าลูก เล่นกันมาเป่า อืม นี่ ดูมันกันค่ะอ้าว อ้าว อ้าว อืม แล้วก็ไปโทษอยู่ก่อนนะนะ ที่กว้างๆไม่ออกมาเล่น อืม อ่ะเล่นมือปั้มต่อ อ่ะ เล่น ระหว่างหนึ่ง หนึ่งดาวมีเจ้าของกับ อีกสาม กับอีกหนึ่งสามสี่ไม่มีเจ้าของครับ น้องน้ำหวานกำลังนำหาบ้านอยู่เวลาเล่นมวยปั้มกับน้องดำอยู่ครับ นั่นไงอ๋อ เห็นพวกเขาคาไหมครับเอ๊ะ เล่นกันเบาๆ อืม เล่นกันเบาๆนะ ก็ไปเหยียบอะ ออกมานี่ออกมาข้างนอกเลยหืม มาเล่นกันข้างนอกนี่เออ เห็นไหมหืมจากเขาไม่จับออกมาหนูหยุดเล่นกันเลยเหรอหืมเป็นไง นี่ครับเล่นกันเล่น เล่นกันดีๆนะ อืม เล่นกันดีๆนะครับอืม อืม อืมเล่นมวยปั้มก่อน มวยปั้มน้องดำ น้องของเขาขาวครับน้องของเขาขาวกับพี่สาวน้อง น้องน้ำหวานอ่ะเข้าไปกับมุกละหืม ทำไมชอบเข้าไปเข้าอ่ะเราเนี่ย หืม เราเล่นกับอ่าเล่นกันพอนะ ไม่ก็เหยียดเนี่ยเย่หนูเนี่ยเย่หนูครับเนี่ยครับเนี่ยครับอืมเนี่ยครับเนี่ย เราเล่นกับน้องอ่ะเล่นกับน้องดีๆครับเล่นกับน้องดีๆนะ อืม นำไปก่อนได้ไง สองพี่น้องเนี่ยสองพี่น้องสองตัวเนี่ยเอ้ามาเล่นกันข้างนอกไหมเออเล่นที่กว้างๆ ตัวน้องก็ชอบแหย่พี่ แม่เล่นนะครับลูกเนี่ยอืมอืมอืม อืม แล้วไงเรา แต่ก็เก่งตัวเสริมสวย